สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee มีผู้ชมทางบ้านถามผมมาว่า เราสามารถจะเซต Heart Rate Zone ใน Garmin Venu ได้ไหม คำตอบคือเราสามารถจะเซตค่าได้นะครับ วิธีการเซตไม่ยาก ขั้นตอนแรกเราต้องเชื่อมต่อ Garmin Venu กับสมาร์ทโฟนของเราผ่านบลูทูธให้เรียบร้อยก่อน ต่อไปขั้นที่ สอง เปิดแอป Garmin Connect ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เราไปเลือกที่เป็นรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ วงๆ มีจุดเขียวๆตรงนี้ เลื่อนมาที่คำว่า user setting ด้านล่าง แล้วก็เลือกนะครับ จะเห็นคำว่า Heart Rate Zone ก็เข้าไปเลือก เขาจะมีให้เลือกอยู่ สาม หัวข้อนะครับ อันแรกเป็นรูปหัวใจตรงนี้ เขียนว่า based on percent of max heart rate เขาจะบอกว่า max heart rate มาให้เท่าไหร่นะครับ ลองเข้าไปดูด้านล่าง additional info เขาก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับว่า Heart Rate Zone นี่คืออะไร เกี่ยวข้องกับการ training ยังไง แล้วเขาจะบอกว่าโซนหนึ่งเนี่ยเป็น warm up ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ max heart rate โซนสอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ max heart rate โซนสามก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โซนสี่ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบ โซนห้าก็ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านตรง additional info ได้ เราก็สามารถที่จะแก้ไขค่าตรงนี้ได้ครับ อย่างตอนนี้เป็น เก้าสิบสาม ก็ใส่เป็น เก้าสิบห้า เข้าไป พอผมใส่ เก้าสิบห้า เข้าไปนะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะคำนวณเปลี่ยนแปลงให้อัตโนมัติ ก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด นะครับผมใส่เป็นร้อยหนึ่งก็จะเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบสี่ สามารถจะแก้ไขค่าได้ทุกๆช่องรวมทั้ง Max Heart Rate ด้วยนะครับ ในช่องถัดไปก็จะเป็น Running Zone ก็เหมือนกันครับ based on percentage of max heart rate พอเข้าไปดูใน additional info ก็จะเหมือนกับที่ผมเปิดดูในหน้าแรกไม่ต่างกันนะครับ หน้าสุดท้ายก็จะเป็น cycling zone ตรงนี้ผู้ใช้งานสามารถจะเซตค่าได้อย่างที่ตัวเองต้องการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจากคลิปนี้สรุปได้ว่าเราสามารถเซต Heart Rate Zone ใน Garmin Venu ได้นะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว มีคอมเมนต์หรือมีคำถาม สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปผมได้นะครับ ยังไงฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ